วันพุธที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางสาวอภิวรรณ ธนสิทธิศักดิ์ สหกรณ์จังหวัดนครนายกพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2567 ณ โรงเรียนวัดสุตธรรมราม ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีนายสิทธิพร ผมงามผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ในนามของผู้จัดงาน ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน 7 มิถุนาวันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2567 ในวันนี้
วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นประธานเปิดงาน วันที่ 7 มิถุนายนวันสหกรณ์ นักเรียนประจำปี 2567 ในวันนี้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีการริเริ่ม กิจกรรมสหกรณ์ตั้งแต่ปี 2545 2546 ซึ่งครั้งนั้นได้มีการจัดให้ความรู้และก็ให้การอบรมพร้อมในการจัดทำสื่อคู่มือ ในการจัดการเรียนรู้ แล้วก็แพร่ขยายไปยังทั่วประเทศ
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการจัดนิทรรศการและฐานสื่อการเรียนรู้ด้านการสหกรณ์โดยความร่วมมือจากโรงเรียนวัดสุตธรรมาราม โรงเรียนวัดวังปลาจีด โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ โรงเรียนวัดโคกลำดวน โรงเรียนวัดโยธิราชดาราม และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 4 นครนายก และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครนายก การจัดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนเกิดขึ้นเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตามรอยพระยุคลบาทโดยรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในสมัยนั้นคือนายเสงี่ยมมาหมื่นวัยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ให้มีการจัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองพระราชกระแสรับสั่งดำเนินการจัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ในโรงเรียนที่อยู่ภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริผ่านการเรียนการสอนในห้องเรียนและกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่องและในปีพุทธศักราช 2552 ได้กำหนดให้วันที่ 7 มิถุนายนเป็นวันสหกรณ์นักเรียนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ระบบสหกรณ์สู่เยาวชนนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไป
แผ่นดินสยามแดนดินถิ่นไทยตั้งอยู่ โลก ต่างก็รู้เป็นแดนอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญา แหล่งข้าวปลาเพิ่มพูนผลผลิตเกื้อกูลหล่อเลี้ยงไทยไม่เคยขัดสน